ลุงลิงไม่งั้นลุงไม่รู้ต้องลุงลิง
หลุดลุ่ย
ลุงลิง
หลุดลุ่ยมาแล้วตอนนี้
ไอ้รุ่นเลย
แกแหละ
พี่แก่สุดอะ
พี่แก่สุดแต่พูดไม่พี่ไม่พูดที่สุดเลย
เออบอกว่าทำบุญค่ะแค่นั้นแหละ
เรียนนำ เดี๋ยวเข้ามานี่
ว่าไง
เฮ้ย ไม่ใช่ โยกเลยอ่ะ
เดี๋ยวพอแก๊สมาอีกแล้วกู
ไหนอะ มาอยู่นี่มันสัญญาณไม่มีนะ
ไม่ได้โทรหาพี่เขาว่าให้เข้ามา
ของพี่ใช้ AF มีเขาบอกว่า AS มีนะ
ของพี่มีของเขาไม่มีก็ติดต่อไม่ได้
ใช้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ นัด
ว่าแล้ว
ลากเก้าอี้มาดิ คิดว่ากูถือไม่เมื่อยหรือเปล่า มีน่าจะมีอีก
ไม่มีสัญญาณ
มึงเอามาเหอะ
เนี่ยนายส่งมา
เนี่ยเหรอเขาส่งมาให้รับไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมมันรับไม่ได้อย่างนี้ก็รู้แล้ว
นี่ไง
ไม่มีสัญญาณเลยอะ อันนี้มันคือไม่มีสัญญาณ
ค่ะ นะแต่มาตูไม่มีสัญญาณ
AS ใช้ไม่ได้
ไปเปลี่ยนใหม่เป็น iPhone 5
มันต้องมา พี่ลุงมันต้องขึ้นไปบนเขาตรงนู้นถึงจะมี
ไอโฟนมันเจ๊งอยู่
งานส่งพระราชทานต้องใส่สูท
พ่อถือสูตรมาให้อยู่
นี่ได้ยินไหมไปบอกคุณหลานให้ใส่สูทนะคะ
พี่ก็ดูผู้ชายใส่เกงยีนเลยทำไมเขาต้องใส่เกงยีนเอาสูททับ
อ๋อส่งมาอ๋อไม่ใช่เว้ย
ก็นั่นแหละ หาสูททับ
ไม่ใช่น้อง
ก็บอกพี่ดีสิ
ถือสูตรน้องพ่อถือสูตรน้องถือสูตรให้
นี่หายไปเลย
เฮ้ยไม่มีว่ะพี่ ให้อาบอกทำไมแฟนไม่บอกเองอ่ะ
เล่นสิ เอาเรื่องไงข้างหลังมาเพียบเลยโอ้โหเต็ม ว่าอยู่ข้างหลังหมด ต้องอยู่ข้างหลังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่มุมนู้นดีกว่า หามุมสงบ
สวยค่ะสวยค่ะ สวยงามค่ะงาม
โอ้
ถอดในโลก